ใหญ่ขังมนุษย์ไว้มากหลายมีมากมายหลายชั้น ตั้งแต่กำเนิดเกิดกายจนวันตายครับตา พอคลอดจากคลันมารดาก็ต่างเอาบ้ามาด้วยกัน บ้าน้อยบ้ามากมีหลากหลายชนิดว่าแผลว่าเป็นโรคจิตก็มักจะติดสันดานใครจะว่าใครดีแต่ผมนี้ไม่ได้บ้าถ้าแดดร้อนขึ้นมาก็ตั้งก็บ้ากันทั้งนั้น ไอ้บ้าอย่างผมมันพอทำเนาเพราะผมไม่เมาหาเรื่องไอ้บ้าเล่นการเมืองก็เสียมันน่าสงสารเช่นบ้ากอบบ้าโกยบ้าขโมยเงินรัฐบ้าคิดปฏิวัตินะบ้าคัดบ้าคาน ไอ้บ้ากระผมมันพอทำเน่าเพราะผมไม่เมาหาเรื่องไอ้บ้าเล่นการเมืองก็สิมันน่า